มากินข้าวมาลูกมา หืม
สวัสดีป้าลุงเลยลูก นบมืองามๆ เออ
กินข้าวเด้อ ฟังพ่อบอก กินข้าวเด้อ เอามาพี้ ถุงขนมนะมา เอามาพี้มา มาพี่น้อง มากินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวกับปลาทูตัวหนึ่ง กับไข่หนึ่ง กับปูอัด กับสับปะรด ไข่ลูก แค่นี้แหละพี่น้อง แจ่ว <laughs> กินข้าวมา นั่งลง นั่งลง แกะให้หยังน่ะ มากินข้าวมาเร็ว
เฮ็ดจั่งใดก่อน
ขอบใจ มืดฝนพี่น้องเอ้ย มืดฟ้ามัวดินมาอีกแล้ว ทำไง
สิลูก
นั่งลง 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 กินข้าวเร็ว <laughs> บ่กินบ่ข้าวนำพ่อนะ ฮะ บ่กินข้าวนะ มา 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 มาได้ไหม มากินข้าวมาได้ไหม นั่งลง นั่งลง เออ <laughs> เวรนเมตัว
อย่าหรอก
เอาเร็ว เร็ว เร็ว เออ กินข้าวเร็ว กินข้าว
อย่าหรอกนะลูก
กินข้าว เอาก็พอแล้ว โอเค มาก่อน มีหยังนี่ ขนม ขนมแล้วก็คายสิ มันเปื้อนเลยเด้
กินข้าว
กินข้าวก่อน
เอาบ่ปลา พอแล้ว พอแล้ว พอแล้ว
มันเปื้อนลูก มันเปื้อน พอแล้ว
ตาย ขับเลย ขับเอาแท้
มาเด้อพี่น้องเด้อ
นางพ่อไป นางพ่อไป
ข้าวเช้ามาเด้อ
นางพ่อไปดู ไปไวๆ
ເອົາ ເອົາ ມາ ງາມພໍ ເອົາບໍ່?
ພໍ່.
ດີ.
โดยสบายดี
ໝູ ສະບາຍດີ.
สบายดี
ໝາ
ໝາ
ເປັດ
ເປັດ
ໄກ່
ໄກ່
ງົວ
ງົວ
ຄວາຍ
ຄວາຍ
ແບ້
ແບ້
ກົບ
ກົບ
ໝູ
ໝູ
ງູ
ໝາ
ຂຽດ
ຂຽດ
ນົກ
ນົກ
ປາ
ປາ
ພັດລົມ
ລົມ
ແມ່ໝີ່
ໝີ່
ປືນ
ປືນ
ໄຂ່
ໄຂ່
ປາທູ ພິກ ເຜັດ ໝາກນັດ ເຂົ້າ
ເຂົ້າ
ນ້ຳ
ນ້ຳ.
ເອົາອັນນີ້ໃຫ້. ເອົາ ກິນເຈົ້າດີກວ່າ ກາບມັນໄປໄດ້ຫາບໍ່?
ຢູ່ດີຊິດອກ.
ມາພີ່ນ້ອງ ມາกินข้าวนำกันเด้อ ก่อนสิออกไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่แหละอาหารการกินก็ได้ กินข้าวกับครอบกับครัวเนาะ กับลูกสาว เดือนนี้เป็นเดือนเกิดเจ้าได้ลูกเอ้ยนี่ วันที่หยังมื้อนี้ลูก วันที่ 1 แล้วนี่ โอ้
ที่ 1 บ่
1 กรกฎา เดือนน้องยูริเพิ่นเกิดเดือนนี้พี่น้อง แต่ว่าเกิดวันที่ 24 ใกล้จะฮอดปี ใกล้จะฮอด 2 ปีแล้วเนาะ เป่าเค้กบ่ลูก To you บ่ To you บ่
To you To you เป่าเลย
เป่านี่ไวว่าแท้ กินกินกินนะ
ซื้อเค้กหน่อยบ่อยู่
จะวันเกิดบ่ลูก จะบ่ มันก็จะบีบมันละลูก
ให้เพิ่นเบิดนะพ่อ ให้เพิ่นเบิดหั่น
พ่อให้เปื้อนเด้อ
ถ้ากินลูก
พ่อให้ก็ให้ To you, to you.
เอาไว้พี้ลูก เอาไว้พี้ ให้แม่มา ไข่ให้แม่มา เอ้า อยากได้ไข่หั้นแหละ มันหล่นลงไป คาวนะลูก
ไข่เหลืองนะ
กัดกินค่ะ บ่ แบ่งให้หมู่ แบ่งเป็นปานนั้นเลยติ บ่อยู่ พ่อบ่ แม่บ่เอาเลยเด้อ พ่อเด้อ บ่ กินโลด ได้กินโลด กินบ่ปลาแม่น่ะ แซ่บหลาย
น่ะ น่ะ น้องเอ้ย ไปไส เฮ็ดไปได้ขนมน่ะ น้องมา น้อง พาพี่มา มาพี้ มาพี้เร็ว มาพี้
เนาะ
เร็ว เร็ว นั่งลง
เนาะ
นี่ยังบ่เบิดเลยนี่ นี่เห็นบ่ เด้อ จีกันด้วย
นี่พ่อเฮ็ดหยัง
ยังกินบ่เบิดอยู่นี่ กินไม่ไปเลย
โน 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 เบิ่ง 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 อีหล่า กินตัวนี้ก่อนลูก
มืดดำมากเลย
ตกซุมื้อ ฝนดี
ดี
ฝนดีปีนี้
บ่าวไลส่งมาอยู่พะลานนะ ทั่วอยู่ โอ้ มืดฟ้ามัวดินอยู่ ทางบ่เจื่อนบ่แล้วบ่ ฮะ มาเลย
ตัวรถยังบ่ได้อัดเลยอะ
บ่
ข้าง มันยามฝนก็ยามฝนน่ะนี่ อยู่ฝนตก
มาแล้ว ฝนตกลูก ฝนตก นี่ไงดิ ดำปี๊ๆ มาเลยกิน สิล้างรถกับมื้อนั้นมื้อนี้บ่ได้ล้าง ก็มุ่นอยู่ละ
คือสิมาแต่พุ่นนะ ล้างอะ คิดว่าแล้ว น้องมันยังนั่นอยู่บ่ไปละ
ขึ้นแบบ มันก็ เดี๋ยวนั้น
ข้างในเลยจ้ะ ฉันกะบ่ล้างข้างล่างกะ เข้าไปเพิ่นดูดฝุ่นดูดหยังให้ไหม ข้างในเช็ดแต่ข้างในนั่นแหละ
ว่าว่า
เอ้า ถามราคาแล้วว่าเท่าไหร่ว่า แค่ดูดฝุ่นเช็ดข้างใน เพราะว่ามันบ่อับ มีข้างนอก ข้างนอกกันนั่น ข้างในก็อับ โอ้ ฝนตกนี่มันอับ เอาไว้
ไม่
มันยังไหม้ๆ นะ ไหม้ยังดุ
<laughs> ถอนความ เดี๋ยวนะ ฮะ ดิ้นหยังลูกนี่
ถอกแล้วก็บ่เก็บ มีแต่แม่เก็บ
บึนบึนบึน บึน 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 บึน
โลกทั้งสบายบ่
เราเลยไปหาหลวงพ่อนั่นแหละ พานนี่ก็บ่ได้ไป มุงหลังคาแนวใดเด้อ มาเด้อมาเลยเด้
ตัวรถอะ มันบ่สาบบ่
คนจ้อยด้วย มาแล้ว แล่นบ่
ไม่เล่นแล้วก็แค่แล้วเนี่ย บายดี
ไปดื้อนะ
นั่งดีๆดู โอ้ <laughs> ไปดื้อไปดื้อ พอ
ไปดื้อพ่อใช่ปะ
พอดื้อ <laughs> ดีดี
ดื้อบ่ลูก
ดีดี ห้องเจ้าของกะห้องดีดี
โฆษณาบ่ลูก
ใจดีใช่คักบ่
ดีบ่เนี่ย ใช่เหรอ เดี๋ยว มาเนี่ยแค่เลย เอา อ้าว ก็
ฝนสาดแล้ว เบิ่งคนนี้
มึงรถบ่ แม่มาแล้ว แห้งอะไรพี่น้อง เดี๋ยว นั่งลงได้ลูกนั่งลงได้ แม่มา เพ่แม่อยู่พู เด้แม่ไปปิดรถแล้วลูก แล้วนะ แม่นะแม่นะ แม่ละตีด้วยเด้อ ใช่ปะ ไปเฮ็ดเปื้อนไว้เลยนี่นะ จ้า อย่า ป้า แม่ โอ้ย นอนดิ ไม่พอไปไหม ค่อยๆย่างลูกล้มนะฮะ ขอบใจ ตบมือตบมือ บ๊ายบาย อันนี้ไม่พอก็เป็นแล้ว เนี่ย ไปเบิ่งฝนบ่ ไปเบิ่งฝนนะ พี่เบิ่งมา พี่เบิ่ง พี่เบิ่ง พี่ ไปพี่น้องเอ้ย ไป มาลาป้าลุงก่อนไป พอสิออกเดินทางแล้วบัดนี้ นี่ ไปพี่น้องเอ้ย
ฟัง ฟัง ฟัง
อยากเบิ่งฝน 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 เห็นฝนแล้วอยากเบิ่งฝน บ่ฮ้ายแล้วลูก ไผสิฮ้าย ไผสิฮ้าย
ขอโทษแม่ก่อน ตีแม่กิน ขอโทษก่อน ขอโทษก่อน ถ้าแม่บ่พาไป นบมือนำ ขอโทษแม่
ขอโทษ
ก้มหัวลงนำเด้
<laughs> ขอโทษ ไปพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงเนาะ มื้อนี้กะบ่าวลีมากินข้าวกับครอบครัวคือเก่า สิออกไปเดิน กำลังสิออกเดินทางหั้นแหละ ไปเวียกไปงานก่อน แล้วกะเดือนนี้ก็เป็นเดือนเกิดเด้อพี่น้อง ของน้องยูริเพิ่น
2 ปีบ่
พ่อลุง
2 ปีเบิ่งอยู่หั่น
น้าอาป้าลุงก็ถามมาหลาย บอกว่าบอกแหน่เด้อ เดือนใดว่าซั่น เดือนนี้แหละพี่น้อง วันที่ 24 เนาะ ทางน้องยูริเพิ่นเกิดเดือนนี้ วันที่ 24 ก็ครบรอบ 2 ปีว่าซั่น 2 ปีกำลังได้ส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย ปากก็บ่เกลี้ยงเนาะ ได้แต่พ่อแต่แม่
กำลังเกลี้ยง กำลังได้เป็นคำ
เกลี้ยงแล้ว แต่กบแต่เขียดนี่แหละกำลังได้
ป้า ย่า ปู่ ใส่ปู่ได้ลูก ปู่อยู่ไส ฮ้องย่าอยู่ ย่า ปู่ ป้า
ป้า
ตู้
ตู้
ปู่
ปู่
ลุง
ย่า
ย่า
ดุง
นุ่ม
เสียง
เสียง
ดุง
นุ่ม
เฮิม
พม
ดุง
นุ่ม
เตียง
เป็น
เตียง ป้า ทางออกมือ ป้า
ป้า
ป้าชุ
ชุ
ชุ
ป้า
ป้า
มุน
มวย
ป้ามุน เออ ป้า
ป้า
ใบ
ใบ
ป้าใบ พ่อ พ่อ พอดี ทางมีว่าพอดี เอาบ่ฮ้องก็ฮ้อง
ส
บายดี
โอเค สบายดีพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงเด้อ
สบายดีป้าลุงก่อนลูก มึงงาม สบายดีเด้อ
จบดีนะ
โดย
ไป อยู่ดีมีแฮงพี่น้อง ไปแล้วเด้อ บ๊ายบายเนาะ
บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย
โดย บ่ายโมงละ ไปแล้ว บ๊ายบาย บาย
บาย บ๊ายบาย
เล เซ ฮัลโหล
บายดี